สวัสดีครับ วันนี้ก็มาตัดหญ้าแถวแยกแม่กวงครับ ดอยสะเก็ดครับผม วันนี้ก็มากันสามคนเหมือนเดิมครับ พื้นที่สวยงามมากเลยครับ หญ้ากำลังปลูกใหม่ บ้านกำลังสร้างใหม่ครับผม ส่วนหน้างานวันนี้ก็พื้นที่ 50 ตารางวาครับ จะมีด้านข้างอีกนิดนึงครับ ประมาณ 2-3 ตารางวาเนี่ยครับ ตัดเสร็จเก็บกวาดใส่ถุงขยะ ขนไปทิ้งเหมือนเดิมครับ ส่วนเจ้าของบ้านก็จะไม่ได้อยู่บ้านนะครับ เพิ่งออกไปตอนผมเขากำลังเข้ามาตัดหญ้าเมื่อกี้นี่ ลูกค้าท่านไหนสนใจตัดหญ้า ตัดต้นไม้ ตัดแต่งกิ่ง ตัดแต่งพุ่มไม้ หรือตัดแต่งต้นไทรเกาหลี ติดต่อเข้ามาได้นะครับ รับตัดหญ้าตัดต้นไม้ทุกชนิดครับผม ส่วนเรื่องราคาก็ดูหน้างานครับผม วันที่ไปตัด ตกลงราคาแล้วค่อยตัดครับผม ลูกค้าท่านไหนสนใจติดต่อได้นะครับ 0966400524 ครับ ลูกค้าท่านไหนสนใจติดต่อจองคิวเข้ามาก่อน 2-3 วันนะครับ พอดีช่วงนี้ลูกค้าจะเยอะหน่อยครับ